สวัสดีครับพวกเรา
สวัสดีครับพวกเรา V3RSE
ผมพี่ครับ
ผม s0ngkarn ครับ
ผม toru ครับ
แย่วันนี้มีเพลงอะไรมาให้พวกให้พวกเราติดตามบ้างคะ
ครับผมตอนนี้ก็พวกเราก็มีเพลง เรียกว่าเรียกว่า Single Debut ดีกว่าเนาะเป็น
ใช่ครับ
ใช่ครับ
เพลงเอาไงครับผมชื่อเพลงครับ ก็ปล่อย เอ็ม วี ไปเมื่อวันที่ สิบแปด มิถุนายนครับผมตอนนี้ก็เรียกได้ว่ากำลัง
ใช่ครับ
กำลังจะขึ้นล้าน
กำลังอยู่ในช่วงเติบโต
อ่า
กำลังจะขึ้นล้าน
กำลังอยู่ในช่วงเติบโต
อุ๊ย
กำลังจะไต่ขึ้นไปหนึ่งล้าน
ครับผม
เอ
อ่าใช่ครับ
วิว ครับ
อ
ผมก็อยากฝากทุกๆคนด้วยนะครับผมเข้าไปดูเข้าไปชม
ใช่ครับ
เอ็ม วี กันได้นะครับผม
ครับที่ที่เอ่อ
ครับ
Official WhiteMusic ครับผม
ใช่ครับ
ถูกต้องครับ
เข้าไปดูกันได้ครับ
อยากทราบเกี่ยวกับคอนเซปต์เพลงนี้นะคะช่วยอธิบายให้หน่อยนะ
คอนเซปต์เพลงด้วยอ่าด้วยต้องบอกว่าวงเราเนี่ยเขาได้ inspiration เนาะมาจากอ่าบอยแบนด์เก้าสิบครับ
ใช่
ครับ
ผม
ครับ
ผม
ด้วยตัวเพลงเนี่ย sound ดนตรีอะไรเนี้ยก็จะมีความ เก้าสิบ หน่อยๆแต่ว่าเราจะเอามาปรับให้มัน
ใช่
modern มากขึ้นให้เข้ากับยุค
ครับ
อืม
สมัยมากขึ้นครับ
ใช่
ครับ
ผม
ครับ
แล้วก็อ่าอ่าเขาดูจากอ่าไลฟ์สไตล์ของพวก
คอน
ใช่เรียกว่า
เรา
อืม
character ของพวกเรา
character ของพวก
ใช่ใช
ใช่ฮะ
เรา
่
อ่าเนื้อหาเพลงเนี่ยก็จะมีความแบบเขาเรียกอะไรขี้เล่น
ใช่ขี้เล่น
อืม
กวนๆอะไรอย่าง
กวนๆ
ใช่ใช
เงี้ยครับ
่
ก็ในเนื้อหาเพลงเนี่ยก็จะเป็นประมาณว่าถ้าผู้ชายเดินไปจีบผู้หญิงเนี่ยก็จะเดินไปถามว่าเธอเธอจะให้ฉันเป็นแฟนเธอหรือให้เธอเป็นแฟนฉัน
อื
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยคือเป็นเป็น
ประมาณนั้น
มใช่ใช่
คำถามแบบว่ารวบเลยคือไม่ให้ไม่ให้คำตอบเขาหรอกเราอะตอบไปแล้ว
ใช่
ก็บังคับ
ถูกต้อง
ก็บังคับไปแล้วไม่บังคับนะไม่บังคับนะเออไม่บังคับ
อะ ก็ ก็อยากได้เธออะโอ้
เอออ่าจ้ะ
นะ แต่ว่าไม่ให้เลือก
อ่าใช่
<laughs> มีทางเลือกสองทาง
ครับผม
เพลงนี้ตรงกับ character แต่ละคนยังไงบ้างคะอธิบาย
ต้องบอกว่าอืม
วงเรามันมีความแบบว่าขี้เล่นอยู่แล้ว
ครับ
ใช่ครับ
นะครับก็
ครับครับ
คล้ายกันเรียกเรียกว่าเพลงเนี้ยฮะ ดึงเอามวลรวมของวง
ใช
เรียกว่าเป็น verse ดีกว่าครับผม
ค่รับ
คือเป็นเพลงที่อ่านำนำ character ของ V3RSE เนาะออกมาได้
อืม
อืม
ชัดเจนที่สุดครับก็เลยกลายมาเป็น
ครับ
Single Debut ที่อยากให้ทุกๆคนเนี่ยได้รู้จักเราได้ง่ายมากขึ้นผ่านเพลงนี้ใช่ใช่
ใช่ อืมเหมือนแนะนำตัวเนาะเออใช่
แนะนำ
ครับใช่
ครับเหมือนแนะนำตัว
ตัวก็จะจังหวะหรือ mood and tone เนี่ยก็จะมีความสนุกของมันอยู่แบบ
ใช่
ใช่ครับ
ครับ
พวกเราได้มีส่วนร่วมอะไรในเพลงไหมคะ
ในเพลงต้องบอกว่าอ่าพี่พี่ปูกับพี่โฟครับเป็นเป็นพี่พี่โปรดิวเซอร์เนาะก็เปิดโอกาสให้เราได้ลองทำหลายอย่างเลยตอน่เราตอนเราอัดเพลงนะครับผม
ครับผม ใช
ครับ
เพราะว่ามันจะมีเขาเรียกว่าเป็นเนื้อเพลงบางท่อน หรือว่าท่อนดนตรีบางท่อนที่ที่เราเรามีเรามีไอเดียครับผมแล้วก็
ครับ
อืม
เอ้ยผมขอลองตรงนี้ได้ไหมขอลองตรงนั้นได้ไหมอะไรเงี้ยฮะก็
ครับ ad-lib ประมาณนี้เป็นไงครั่บพี่โฟอะไรครับพี่โฟเขาก็เปิด
ใช ใช่พี่เขาเปิดมากๆเลย พวกเราก็เลยได้ลองใส่ความเป็นตัวเองเข้าไปในเพลง
ครับ
ใช่ครับ
ด้วยครับผม
ต้องครับ
โอเคมาแล้วท่าเต้นนะคะแบบมีแบบ
อ่า
อ่าแบบชาลง
โอ
มี
้
challenge อะไร
ทางทางท่าเต้นเนี่ยต้องบอกว่าทางท่าเต้นมันมีอยู่สองสองเวอร์ชัน
สองสองเวอร์ชัน
ใช่ครับ
ก็คือเวอร์ชันที่เวลาเรา on stage เราจะใช้ขาไมค์ด้วยฮะ
ใช่ครับ
ครับ
อันนี้ก็จะแบบ advance หน่อย
ใช่
ส่วนท่าง่ายๆเราก็มีฮะท่าง่ายๆก็จะเป็น challenge ใน TikTok ครับ
ใช่ครับ
ใช่ครับใช่
ซึ่งพวกเราก็ มีส่วนร่วมในการคิดกันเอง
ใช
อย่าเรียก
ด้วย
่
ว่าส่วนร่วมในการคิดนี่ฮะ
อยู่ตรงนี้ใช่
นี่ครับ
อยู่ตรงนี้แล้ว
ครับ คนนี้นี่คือดาวติ๊ก
บุคคลผู้คิดถ้าใช่เป็น
<laughs> เป็นดาวติ๊ก
ใช่ฮะ
ดาวติ๊ก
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 ดาวติ๊กสุด
ใช่เป็นดาวติ๊กเป็นดาวติ๊ก
ครับผม
ให้น้อง s0ngkarn เล่าคอนเซ็ปต์ท่าเต้นหน่อยได้ไหมเอ่ย
ผมก็เหมือนตีความมาจากเนื้อเพลงแหละครับเนื้อเพลงก็
ๆท่าเนื้อเนาะ
<coughs> ก็ มันจะตรงตัวเลยก็ให้เรียก baby หรือว่าที่รักอะไรเงี้ยเออใช่
ใช่ เรียกว่าเก็บเก็บความหมายของคำพูดเอามาใช้เป็นท่าทางครับผม
ครับ
ถูกต้องครับ
แล้ว เอ็ม วี ค่ะเล่าเรื่องยังไงบ้าง
ตัว เอ็ม วี ตัว เอ็ม วี อย่างที่บอกเนาะคอนคอนเซปต์เนี่ยหลักๆมันก็จะเป็นอ่าดึงความดึงเสน่ห์ของเก้าสิบ
อืม ใช
เนี่ยกลับมาตัว
่
Mood and Tone เอ็ม วี ครับก็จะเป็น
มีความเก้าศูนย์มีเป็นเขาเรียกอะไรนะ
ใช่
คือ
หนัง
อ่ะ
reference มันเป็นหนังตำรวจ
ใช่
ใช่ครับ
ยุคเก้าสิบ อะไรเงี้ยฮะหนังแบบ
ใช่ครับ
feel feel ฮ่องกงหน่อยอะไร
เออ
อืม
เงี้ยฮะ
ใช่ประมาณนั้นครับผม
ใช่ใช่
กระแสตอบรับก็คือจะล้านวิวแล้วรู้สึกยังไงบ้าง
ก็ต้องขอบคุณทุกๆคนเลยนะครับผมไม่ไม่ว่า
ครับ
อืม
ตั้งใจเข้ามาดูหรือว่าหลงเข้ามาดูก็ตามนะครับ ต้องขอบคุณทุกๆคนเลย
<laughs> มันเกินคาดเนาะใช
ใช่ใช่เรียกได้
ครับ
่
ว่าก็โตเกินคาดเพราะว่าด้วยความเป็นเป็นเพลงแรกด้วยครับผมเราเราไม่ได้คิดว่ามันมันจะแตะล้านได้ไวขนาดนี้ครับผม
ครับ ครับ ได้ได้ได้เร็วเหมือน
อืม
ใช่แล้วก็หลายๆ
กันเนาะ
อืม
คอมเมนต์ที่เข้ามา วันแรกนะฮะที่ปล่อยเราไม่ได้นอน
ครับ
นะครับผมเพราะว่า
ใช่
นั่งนั่ง
นั่ง
เช็คคอมเมนต์อย่างเดียวเลย
เลื่อน นั่งเลื่อนคอมเมนต์
เป็นยังไงบ้างเนาะคนชอบกันไหมคือเราเราเราก็ตั้งความหวังเราทำผลงานเราตั้งใจมากๆเลยแล้ว
อืม
ครับ
ก็อยากให้ทุกๆคนชอบกันแล้ว
ใช่ครับ
ครับ
ก็คอมเมนต์ที่ออกมาก็เรียกได้ว่าเป็นไปในทางที่ดี
ครับ
อืมเรา
ครับผม
นี่ทุกวันนี้ผม
ก็ชื่นใจ
ทุกวันนี้ผมก็เปิดทุกวันเพราะว่าผมจะมาคุยกันทุกวันเวลามีงานอะไรเงี้ยก็แบบ
recheck ทุกวัน
อืม
คอมเมนต์ใหม่มายังเฮ้ยอะไรเงี้ย
เออ
อืมเออ
คอมเมนต์ใหม่มา
ใช่
ใช่ใช่
หรือยังตอนนี้กี่วิวแล้วอะไรเงี้ย
ใช่ เออใช่ครับ
ก็นั่งเช็คกันยังตื่นเต้นอยู่
เรียกว่า
ใช่
เลยครับ
เป็น topic ประจำวันประโยคแรกที่เราจะ
ใช่อย่างอย่าง
ครับ
คุยกัน
อย่างเมื่อกี้พี่
นะครับ
ครับ
โทก็เอ้ยสงคอมเมนต์ใหม่มาแล้ว
แล้วผมได้ยิน
มันจะ
อะไรแบบนี้
ไงไหนพี่
อะไรแบบนี้เราก็จะตื่นเต้นกันอยู่
ไหนพี่ ใช่ครับ
แล้วเรารู้สึกยังไงบ้างแบบเราเดบิวต์เพลงแรกแล้วก็ใส่แบบเลิศแบบที่แบบเราซ้อมซ้อมแบบถึงจะเดบิวต์แล้วเรา
ครับ ก็ภูมิใจเนาะ
ก็
อื
ใช่เรียกว่า
ภูมิใจแล้วก็
ม
ภูมิใจครับ
เออจริงๆเราภูมิใจตั้งแต่ตั้งแต่เราถ่าย เอ็ม วี แล้วแหละตั้งแต่เราทำเพลงแล้วก็เราได้เดบิวต์เราได้เห็น
ใช่
ใช่
เอ็ม วี เราได้ฟังเพ่ลงตัวเองเงี้ยมันก็แบบภูมิใจขึ้นเรื่อยๆยิ่งกระแสตอบรับเป็นอย่างนี้เราก็แบบ
ใช ใช่ คุ้มเนาะมันคุ้มที่เราซ้อมมา
เออใช่ ใช
ใช่
แล้วมันก็
่
เรียกว่าคือก่อนหน้านี้ฮะเราเราเราซ้อมกันหนักเรา
อืม
ครับ
ทำงานกันช่วงนั้นก็รู้สึกว่าเออเหนื่อยเหนื่อยจังเลยเหนื่อยจังเลยอะไรเงี้ยก็มีบ่นๆกันบ้าง
ครับ
ใช
นิดๆหน่อยๆครับแต่พอเห็นผลงานออกมาเนี่ยเรารู้สึกว่าคุ้ม
่ อืม
อยากเหนื่อยอีกอ่าประมาณนั้นครับ
น่า
ค่ะก็อยากให้น้องๆนะคะแบบช่วยร้องเพลงสดๆสักท่อนหนึ่งให้ชาว Bunterngthaionline
ได้เลยครับ
<laughs> ได้เลย
ได้ครับ
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยว
ครับ
ได้ได้
ผมจัดอะคาเปร่าให้เลย
อ
อาคาเปล่าเลยเหรอ
อะคาเป่ร่า
า
อ่าได้ได้ได้มา
เลย สำหรับชาวบันเทิงไทย
อ่า
ออนไลน์
ออนไลน์อ่าเก่งมากครับช่วยกันตบ
<laughs>
<coughs> พร้อมไหมครับพี่พี่พร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะพร้อมค่ะ
อยากให้
ฉันมาคอยเอาใจหรือว่าเธอจะคอยเอาใจฉัน เอายังไงเธอเลือกมาได้เลย ให้เรียก baby หรือที่รัก เธอชอบแบบไหนจัดให้ครับ เดินควงแขนหรือว่าชอบให้ฉันจูงมือกันเลือกได้ทั้งนั้น ไม่บังคับ จะให้ฉันเป็นแฟนเธอหรือให้เธอเป็นแฟนฉัน ได้ทั้งนั้นให้เธอเลือกเอง
ครับ เรียกว่าแถมแถมท่า TikTok ไปด้วยเลย
เออ
ครับ
ค่ะก็ให้ฝากผลงานแล้วก็ช่องทางการติดต่อเลยค่ะ
ครับผมก็อย่างที่บอกไปเนาะก็สามารถเข้าไปดู เอ็ม วี เพลงเอาไงครับนะครับผมได้ที่ Official White Music นะครับผมบน YouTube ครับ แล้วก็สามารถเข้าไปฟังเพลงได้ทุก
ครับผม
streaming platform เลยนะครับผมฝาก
ใช่
ครับผม
ด้วยครับ
ครับ แล้วก็พวกเรามีอ่าช่องทางการติดตามในโซเชียลด้วยนะครับ ก็คือ Official Verse นะครับ Official เขียนปกติส่วน Verse คือ V สาม R S E นะครับผมมีในนั้นก็จะมีคอนเทนต์ต่างๆ
R S E
มากมายให้ทุกคนได้ติดตามครับ
ใช่ครับ
ใช่ครับ แล้วก็นอกจากเพลงเอาไงครับนะครับ พวกเราก็ยังมีอ่าเป็นเพลงเขาเรียกว่า bonus track ครับ
อ่าใช่ครับ
ครับผม
ก็คือเวลาเราปล่อยเพลงเนี่ย เราจะปล่อย หนึ่ง เพลงแล้วก็บวกไปอีก สาม เพลงครับ ให้ทุกคนได้ฟังกันแบบอิ่มๆช่ำๆ
ใช
อืม อิ่มอิ่ม
่
ใช่ครับก็ปล่อยแล้วทุก
ช่ำ
streaming platform นั่นเองครับก็ฝากด้วยครับ
ใช่ครับ
แล้วถ้าอ่าครบล้านวิวแล้ว toru จะมีอะไรเซอร์ไพรส์ให้
ๆอ่า
ถ้าครบ หนึ่งล้านวิวเนี่ย ผมบอกเลยว่าผมมีท่าเต้นใหม่
อ่า
อ่
อ่า
มาให้ทุกคนได้
า
challenge อีก
อ่
อ่า
อ่ะถ้าท่าเก่าเต้นไปแล้วมันบอกว่า
า
เอ้ย เบื่อแล้วอะไรอย่างงี้
อ่
อ่า
ผมมีท่าใหม่ให้อ่ะรอให้ถึงหนึ่งล้านก่อนเดี๋ยวผมปล่อย
า
อ่
น่
ผมคิดเอง
า
า
เลย
คิดเองด้วย
เอ้ยเองเลย
ใช่ ใช่ อันนี้มีทางแบบว่าทางบ้านเขาแบบ request มาเยอะใช่
request มาเหรอ
request มาเยอะว่า เอ้ยทำนะอ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนึ่งล้านวิวแล้วเราเรามาบอก เราไปดูใน Official Verse ละกัน
เอา เอาเอาจริงๆนะฮะตรงตรงนี้เรียกได้ว่าเซอร์ไพรส์เหมือนกัน
เซอร์ไพรส์เหมือนกันเพราะเราไม่รู้มาก่อน
นะครับ เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะว่าว่าว่าพี่โทจะเตรียมไว้แบบนี้แต่โอเค ขอให้ถึงล้านนะผมอยากรู้เหมือนกันว่าพี่โทเตรียมอะไรไว้ครับผม
ใช่
ครับ ก็อย่าลืมไปดูให้ครบหนึ่งล้านวิวเร็วๆนะครับ ผมจะได้เต้นท่าใหม่นั่นเองครับผมก็ขอบคุณคร
เออ ขอบคุณครับ
ขอบคุณคร
ับ
ฝากด้วยครัับ
บ
ไม่ขอ insert นะคะ จริงดิโฟกัส มีท่าเต้นเหรอ นะคะ
เพิ่งรู้เมื่อกี้เลย
โฟกัสค่ะ โอเคค่ะ เอาแล้วมีท่าเต้นด้วย ท่าใหม่ด้วยอ่ะ
One two three
ให้เรียก baby หรือที่รัก เธอชอบแบบไหนจัดให้ครับ เดินควงแขนหรือว่าชอบให้ฉันจูงมือกันเลือกได้ทั้งนั้น ไม่บังคับ จะให้ฉันเป็นแฟนเธอหรือให้เธอเป็นแฟนฉัน ได้ทั้งนั้นให้เธอเลือกเอง
เย้
Yeah.
เอาไงล่ะครับ เอาไงล่ะครับ